หิวข้าวมาก กำลังจะออกไปหาอะไรกินเยาวราช
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันกันนะครับ
ทำไมตัวดูเตี้ยจัง
เมื่อกี้เราลง เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีสนามชัยนะครับ แล้วเราก็จะเดินไปที่ท่าเรือท่าเตียนครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปวัดอรุณครับ
เจ็ดโมงที่นี่เหมือนบ้านเราแปดเก้าโมงเลย
หิวข้าวมาก กำลังจะไปวัด อรุณ
ไปหากินข้าวก่อน
ใช่
ถ้าไม่ได้ข้าวจะกลับมาจับปลาสวายกินแล้ว มันเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดอรุณ แล้วเราก็กำลังจะไปหาข้าวกิน ข้าวร้านหมูทอดยี่สิบบาท จะกินคนละห้าจาน
ไม่พอสิบไปเลย
ไหวไหม ไม่พอ โอ้โห
นี่เราไม่รู้จริงๆนะว่าร้านข้าวอยู่ตรงไหน ลุ้นว่าเดินออกประตูไป ถ้ามองทางซ้ายต้องเจอนะ ถ้าไม่เจอต้องเดินต่อ เป็นไงล่ะ ก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ชื่อร้านหมูทอดยี่สิบบาท
แต่ฉันว่าต้องเลี้ยวขวาไปนะ แล้วเราก็เจอแล้ว เป็นไง ครับ ครับ นี่ไงครับร้านข้าวหมูทอด แล้ว ข้าวกะเพรา หมูทอด อืมน้ำพริกเขาแบบ สุดยอดจริงๆ เป็นไง
อืม อร่อยมาก
จริง กินยังไม่หมดจานแรกเลย กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลัง
เข้าวัดครับผม
ทุกคนดู
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือที่เรานิยมเรียกกันว่าวัดแจ้งนะครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดโบราณนะครับ สร้างในสมัยอยุธยานะครับ ที่เรียกกันว่าวัดแจ้งนะครับ เพราะว่าพระเจ้าตากนะครับทำศึกเสร็จแล้วยกทัพกลับมาเป็นเวลาเช้าพอดีครับ จึงเรียกว่าวัดแจ้งครับ บริเวณรอบๆพระปรางใหญ่วัดอรุณนะครับ เราจะเห็นรูปปั้นแบบจีนมากมายเลยนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าตัวอับเฉานะครับ เพราะว่าเมื่อสมัยรัชกาลที่สามนะครับ มีการค้าขายกับต่างประเทศนะครับ ก็จะใช้เรือสำเภาเนี่ยล่องไปค้าขาย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะหารูปปั้นถ่วงเรือกลับมานะครับ ไม่ให้เรือล่มนะครับ แล้วก็เรือมีน้ำหนักก็จะเดินทางได้ง่ายกว่าเรือที่เบานะครับ และเมื่อเรือมาถึงนะครับ ก็จะนำรูปปั้นนะครับ เอามาโยนทิ้งแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้นำมาตกแต่งบริเวณวัดนะครับ จะเห็นได้ว่าวัดแถวๆนี้ก็จะมีรูปปั้นแบบนี้อยู่หลายๆวัดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่วัดอรุณอย่างเดียว
เป็นไง สวยไหม
สวยครับผม Almost nine year old already. Almost.
ตรงนี้จะเป็นพระแท่นของพระเจ้าตากสินนะครับ หรือว่าเตียงนั่นเองครับ มีอายุประมาณ สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ถ้ารอดแล้วเนี่ยมีความเชื่อว่าจะได้ล้างซวยล้างบาปนะครับ
เรากำลังจะข้ามเรือนะครับ ไปเที่ยว ตอนแรกจะไปเดินเที่ยวพระราชวังเดิม แต่ว่าเขาปิดไม่ให้เข้า เราก็เลยต้องข้ามฟากกลับไปที่ท่าเตียนใหม่ นี่ไงยักษ์วัดแจ้ง เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับยักษ์วัดแจ้งหน่อยนะครับ
สองฝั่งนี้
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะนั่งเรือกลับฝั่งไปที่ท่าเตียนนะครับ เพื่อไปเที่ยววัดโพต่อนะครับ นี่ไงร้านแพทย์กิจประสงค์วัดโพนะครับ ร้านยาชื่อดังของที่นี่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโพ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดโพนะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ วัดนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับ และยังถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ โดยเมื่อครั้งอดีตนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ โปรดเกล้าให้สร้างเป็นสถานที่เล่าเรียนของพระภิกษุสงฆ์นะครับ เมื่อถึงสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะวัดโพใหม่นะครับ และได้นำเอาตำราวิชาการด้านต่างๆนะครับ มาจารึกไว้โดยรอบทั้งประวัติศาสตร์ วรรณกรรมและการแพทย์นะครับ จนกลายเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนงนะครับ จนกระทั่งนะครับทางยูเนสโกนะครับได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกความทรงจำโลกครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ ที่สร้างขึ้นในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ หลังจากที่เราเดินทางออกจากวัดโพนะครับ เราก็นั่งเรือมาต่อกันที่ท่าวังหลังนะครับ เพื่อมาทานซูชิอรไทยนะครับ เจ้าดังของวังหลังเลยนะครับ วันนี้นะครับเราเลือกที่จะพักกันที่โรงแรม ดับเบิลยู ยี่สิบสอง by บุราสาลีครับ อยู่ใกล้ๆ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับ
ผมนอนไม่เต็มที่แล้ว ดูตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วกำลังจะออกไปหาอะไรกินเยาวราช
หิวนิดหน่อยแล้วด้วย
ไม่หน่อยแล้วมั้ง ไหนชิมดิ กรอบไหม หรือเหมือนทั่วไป
กรอบไหม
จริงเหรอ อาจจะต้องรอนานนิดนึง แต่ก็ต้องรอเพราะเขาเก็บตังค์ แล้วเขาเก็บตังค์ไปแล้ว ไม่ใส่ครับ มันเหมือนอะไรสักอย่างที่เราเคยกินนะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดไหม
อืม
ใช่ไหม เหมือนเลย
ไว้
รสชาติก็เหมือนมาก แต่เผ็ดนะ อุ้ยไม่ผิด ได้สองอันเลย
ถูกทั้งสอง
คือตอนแรกคิดว่าจะสั่งผิดเพราะว่า ก็ไม่รู้อันไหนคือนมอันไหนคือนมเนยธรรมดามันมีนมเนยธรรมดาอีกนะ โอ้โหทะลักเวอร์
เฮ้ยกลับเลยนะ
อืม
กินครึ่งถ้วย
ไหนกินบ้างดิอร่อยอร่อยไหม
อร่อย
จริงเหรอ
เฮ้ยไส้เยิ้มแล้ว
อืม บอกเลยว่าก๋วยจั๊บ แบบพริกไทยแบบ ฉุนสุดอ่ะ ตัวกินร้านไหนสามร้านเลือกเลย คือดิ ไปไปทาง เดินเข้ามาหน่อย เป็นไง เหมือนบัวลอยทั่วไปไหม เหมือน นี่ไงเจอแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวเราเช็คเอาท์เสร็จ ไปหาข้าวมันไก่แถวนี้กินนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนกลางของโรงแรมนะครับ ก็จะมีที่กดน้ำ
ไง
โต๊ะพูล ที่ออกกำลังกาย แล้วก็มี ทีวีส่วนกลางให้มานั่งดูด้วยนะครับ
โอ้พอ
เช็คเอาท์ครับ
แล้วมันก็ลืมพระ เดี๋ยวจะลองถาม ทำไม
อะไร
มองอะไร
มองรถ
อ๋อ พระอยู่ไหน
หืม
พระอยู่ไหน
พระ เฮ้ย ลืม ข้างบน
ที่ไหน
นู่น
ไว้ตรงไหน
ที่วางเสื้อผ้า
อืม อืม นานมาก ห้าสิบแล้วอะกระป๋องนั้นอะ เราจะไปไหนกันดี กินข้าวมันไก่เนาะ
ได้ ยี่สิบบาทเลย
ฮะ
ข้าวมันไก่
อืม กินเย็นๆอย่างอร่อย
หลังจากเราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาไหว้พระกันที่วัดมังกรกมลวาสนะครับ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าวัดเล่งเนยยี่นะครับ ถ้าออกเป็นภาษาจีนกลางก็จะออกเสียงว่าหลงเหลียนซื่อครับ สร้างขึ้นในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เลือกชัยภูมิสร้างวัดบนเนื้อที่ สี่ไร่สิบแปดตารางวานะครับ ใครหลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าวัดจีนกับศาลเจ้าต่างกันยังไงใช่ไหมครับ แม้ดูภายนอกอาจจะคล้ายกันนะครับ แต่ประธานของอารามต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ถ้าเป็นวัดจีนนะครับจะมีพระพุทธรูปเป็นประธาน แต่ถ้าเป็นศาลเจ้าก็จะเป็นเจ้าต่างๆ เช่น ปึงเถ่ากง โจซือกง หรือเจ้าพ่อกวนอูเป็นต้นนะครับ ตามความเชื่อของชาวจีนนะครับ วัดเล่งเนยยี่เยาวราชหรือวัดมังกรกำมลวาสแห่งนี้นะครับ เป็นหนึ่งในสามวัดมังกร โดยมังกรนั้นนะครับเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนตัว และส่วนหาง ซึ่งส่วนหัวมังกรนะครับ ก็จะอยู่ที่วัดแห่งนี้นี่เองครับ และตอนนี้นะครับเราก็ซื้อตั๋วจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เพื่อไปสถานีรถไฟอยุธยานะครับ ก็ คนละ สิบห้า บาทนะครับ เพื่อไปแวะไหว้พระอีกสักที่หนึ่งครับ หลังจากเรานั่งรถไฟประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ถึงที่อยุธยาแล้วนะครับ เราก็เลือกจะไปเที่ยววัดใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับ โดยใช้วิธีการเดินไปนะครับ ก็ไปที่วัดกุดีดาวครับ วัดกุดีดาวนะครับ มีสภาพเป็นวัดร้างนะครับ ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองทางทิศตะวันออกนะครับ ตำนานที่โด่งดังของวัดกุดีดาวนะครับ ก็คือเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นเองนะครับ เริ่มจากนะครับ พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชนะครับ ได้รับสมุดข่อยโบราณจากพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ มีลักษณะเป็นกระดาษข่อยเขียนอักษรไทยโบราณ และตัวอักษรเนี่ยก็ได้ซีดจืดจางเป็นสีขาวหมดนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นผ้าเยื่อไม้ มีอักขระไทยโบราณเขียนด้วยหมึกสีดำ มีรอยวาดแสดงที่ตั้งของโบสถ์ เจดีย์ของวัดกุดีดาว แสดงตำแหน่งที่ฝังขุมทรัพย์ถึง สิบหก แห่งที่แห่งนี้นะครับ พระองค์และพระสหายชาวต่างประเทศนะครับ ก็ได้นำเครื่อง Mine Detector นะครับ เป็นเครื่องสำรวจหาวัตถุธาตุที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้นนะครับ มาสำรวจ แล้วก็พบนะครับว่าตำแหน่งที่ฝังสมบัติล้ำค่าอยู่ใต้ดิน พระองค์จึงทำเรื่องเสนอต่อกรมศิลปากรนะครับ ขออนุมัติดำเนินการขุดค้นหาขุมทรัพย์ดังกล่าวนะครับ โดยทำสัญญาขอแบ่งทรัพย์นะครับ มอบให้เป็นสิทธิ์ของกรมศิลปากรเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอเป็นของพระองค์เองนะครับ เมื่อกรมศิลปากรอนุมัตินะครับ จึงเริ่มดำเนินการขุดบริเวณวัดกุฎีดาวครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับ เพราะว่าเมื่อทำการขุดลงไปตรงจุดที่ลายแทงระบุว่ามีสมบัติ กลับไม่พบมีสิ่งใดซ่อนอยู่เลย ทั้งที่ก่อนลงมือขุดนะครับ ก็ได้ใช้เครื่อง Mine Detector ที่บอกไปนะครับ สำรวจและเครื่องก็ส่งสัญญาณว่ามีของมีค่าฝังอยู่ แต่พอขุดลงไปกลับไม่พบสิ่งใด เรื่องประหลาดนี้นะครับ ยังเกิดขึ้นกับพระองค์และพระสหายชาวต่างประเทศอีกนะครับ เมื่อได้พบเห็นวิญญาณมีลักษณะรูปร่างแขนขาใหญ่นะครับ แต่ไม่มีหัวมาปรากฏต่อหน้านะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ปรากฏว่าพระสหายชาวต่างประเทศนะครับ ที่ร่วมขุดสมบัติเนี่ย ก็ได้เสียชีวิตกระทันหันนะครับ ส่วนพระสหายอีกคนก็หายสาบสูญโดยไม่ทราบชะตากรรมนะครับ ส่วนพระองค์ภายหลังได้หันมาดำเนินธุรกิจหลายอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จึงเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อขานกันมานะครับ ว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยเฝ้าสมบัติอยู่ที่วัดนี้นั่นเองครับ หลังจากเราเดินเที่ยววัดแห่งนี้จนเสร็จนะครับ ก็มีพี่ใจดีอยู่คนหนึ่งนะครับ อาสาพาเราสองคนนะครับ ไปส่งที่สถานีรถไฟนะครับ